ร้องทำไม
ที่มาช่วยเรา ขอบคุณที่ช่วยเหลือ
กลายเป็นกระแสในโซเชียลอยู่ขณะนี้ หลังมีการเผยแพร่คลิปคุณเล็กฝันเด่นจรรยาธนากร ลงไปให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน จากเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายสำหรับการไลฟ์สดของเล็กฝันเด่นจรรยาธนากร นักแสดงคนบันเทิงจิตอาสาสมัครกลุ่มใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ที่เดินทางไปกู้ภัยน้ำท่วมที่เชียงราย เรียกว่าเป็นกลุ่มแรกๆและปัจจุบันแม้น้ำจะลดลง สถานการณ์ก็ยังคงน่าเป็นห่วงมาก โดยฝันเด่นถ่ายทอดความเดือดร้อนของประชาชนพี่น้องชาวเชียงราย ถึงขั้นร้องไห้ไปกับชาวบ้าน
ถ้ามีที่แบบ power bank พอดีจะติดต่อญาติญาติ
power bank อ๋อเพราะไฟไม่มีใช่ไหม พี่ไปเอาของผมมาไอ้ก้อนใหญ่อะเอาของผมไปก่อนเลยก็ได้ครับอันนี้ผมชาร์จมาเต็มนะก้อนใหญ่อ่ะนี่เก็บไว้ใช้ก่อนครับ เก็บไว้นะ เดี๋ยวข้าวมาครับ แบ่งกันก่อนนะ อาจจะได้ไม่ครบนะ อาจจะได้ไม่ครบนะแต่แบ่งกันก่อนนะ แบ่งกันก่อนเนาะ
จากนั้นอาสาคนดังฝันเด่นก็ออกตัวแทนประชาชนพูดความในใจจากคนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัย พูดถึงการทำงานของภาครัฐ โดยมีเนื้อหาบางช่วงบางตอนว่า
ครับ มาแบบนี้มันมาถูกจุด มาถูกที่มาถูกคนรับ
ไม่เพราะว่าเราบอกเนี่ยคนดูอ่ะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเขาอาจจะผ่านมาเห็นในเพจเขาจะได้เข้ามาช่วยอย่างถูกจุดบ้างเป็นมุมสะท้อนจากประชาชนนะผมก็ไม่ได้อยากจะไป เหน็บแนมอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวมันกลายเป็นว่าเอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่นแล้วก็เดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่าหาว่าเราแบบมาอวดเก่งอวดดีนะครับแต่ผมเชื่อว่าประชาชนด้วยกันเอาแบบเนื้อในจริงๆของคำว่าประชาชนด้วยกันเนี่ยสำหรับผู้ที่เคยเกิด เพศภัยต่างๆเนี่ย ผมว่ามีคำตอบใจแน่นอนเลย สู้ๆเนาะเหนื่อยกะ เหนื่อยกะเหนื่อยปะกะ เหนื่อยกะ
เหนื่อยสิตายมันเดี๋ยว
สู้ๆเนาะ แบ่งกันก่อนเนาะ
เขาก่อน
อ๋อตรงนี้จะต่ำกว่าหน่อยเนาะ สู้ๆสู้ๆ เอาให้นี่เลยให้กันวางข้างในให้คุณป้าเลย อันไหนวางให้เขาได้วางเลยเพราะเขามันหนักอะนะ เอาวางข้างในบ้านเลยไม่ต้องยื่นกับมือก็ได้มันหนัก อ่ะไป แยกซ้ายขวาเลยปีกซ้ายปีกขวาเลย เดินเลยให้ปีกซ้ายปีกนู่นน่ะไปนู่นน่ะเขามารอรับแล้วไป เวลาผมพูดอะไรเนี่ยผมจะพูดในมุมของที่ผมอยู่แค่นั้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะเป็นการละลาบละล้วงแล้วก็เป็นการที่แบบว่า คนอื่นเขาก็ทำอยู่ไม่ใช่มึงทำคนเดียวอย่างนี้เนี่ยเขาจะด่าเราได้นะแต่ผมพูดแค่มุมนี้พอแต่ถ้าพูดในมุมของหน่วยงานรัฐเนี่ยก็จะให้ประชาชนเขาเห็นเองนะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับผมเห็นมาตลอดนะในพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ย ว่าเราเจออะไรบ้างเราเห็นอะไรบ้าง เราเรียนรู้ความเจ็บใจในเรื่องของสิ่งที่เราเห็นแล้วมันแบบมันไม่ใช่วะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ ทำไมไม่เต็มที่กว่านี้วะทำไมมันต้องเลิกตรงหรือว่ามันแบบมัน ถ้าเกิดไม่มีอาสานะ ถ้าเกิดไม่มีอาสาสมัครแบบพวกเรานะไม่ใช่แค่ผมนะ อาสาทั่วไปในกลุ่มจิตอาสาอะไรก็แล้วแต่นะ ผมว่านะเจ๊ง เจ๊งนี่หมายถึงว่าคนที่มีหน้าที่โดยตรงที่กินภาษีประชาชนโดยตรงนะ กูว่าโดนถลกหนังหัวแน่นอนเลยแต่นี่ดีที่มีอาสาไงมาบรรเทาอ่ะเขาเลยยังลืมไปว่าอ๋อเออ ถูกไหม ถูกป่ะ บางครั้งเนี่ยมันไม่เป็นการเรียนรู้หรือว่าเป็นการบอกต่อหรอกในเรื่องของความให้หรือความเสียสละเนี่ยมันเป็นสื่อสัมผัสที่เมื่อเห็นแล้วมันมี สารบางอย่างเร่งในใจขึ้นมาสู่สมองให้ลงมือทำให้ลงมือช่วยอันนั้นน่ะคือตัวแปรมากกว่าที่ทำให้สังคมมันขับเคลื่อนไปได้แต่ถ้าเกิดทำด้วยหน้าที่เนี่ยบางครั้งเนี่ยหน้าที่มันจบตอน4 โมงเย็นหรือเปล่าวะและหน้าที่มันกำเนิดตอน8 โมงเย็นหรือเปล่าวันเสาร์อาทิตย์ติดขัดวันหยุดราชการอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่พูดตรงๆวันนึงถ้าเป็นคนปากหมามากๆนะก็อยากจะถลกหนังหัวเลยว่าเฮ้ย มึงทำอย่างนี้เพื่ออะไรกัน
หลังกระแสดังกล่าวโด่งดังในโลกโซเชียล ต่อมาอาสาคนดังเล็กฝันเด่น ก็ออกมาโพสต์ในเพจฝันดีฝันเด่นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันว่า เนื้อตัวผมเลอะแบบนี้ แต่ทีมผมที่มาด้วยกันเลอะและเหนื่อยกว่าผมมากๆ ผมโชคดีที่มีเพื่อนร่วมทีมที่ชอบปิดทองหลังพระ ไม่ชอบออกสื่อ แบ่งหน้าที่กันแล้วทำให้สำเร็จเพื่อประชาชน ขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาแสดงความชื่นชมและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
โดนน้ำสูงเท่าไหร่ประมาณ หลังคาเนาะ ก็เสียหมดเลยตรงนี้นะ สู้ๆนะเดี๋ยวแบ่งของ มาช่วยเนาะ ไม่ต้องร้อง